แต่มาเย็บดึงให้ตัว thumb อยู่ในท่า palmar abduct กับ opposition คนไข้ก็ใช้งานได้ดีขึ้นแล้ว หรือไม่มีอะไรเลยก็คือใช้ elastic bandage ขนาด สอง นิ้วมาพันดึงเอาไว้ คนไข้หลายคนชอบ elastic bandage เพราะมันมี elasticity ทำให้การขยับใช้งานนิ้วมือสะดวกกว่าเป็นไอ้ตัวตัววัสดุที่มัน inelastic นั้นปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีใครทำพวกนี้แล้วแหละ ที่เป็น rigid splint อย่างเงี้ย แนวโน้มก็มาทำเป็น soft หรือ elastic splint มากกว่า หลักการของ median nerve ถ้าทำ splint median nerve injury วัตถุประสงค์คือเพื่อใส่ splint เพื่อทำให้ นิ้ว thenar muscle ใช่ปะซึ่งฟังก์ชันหลักก็คือเรื่องของ palmar abduct กับ opposition ถ้าเป็น radial เราก็คงต้องการให้ wrist extend กับ finger extend ได้ถ้าเอาเต็มรูปแบบ จริงๆ นอกจาก finger แล้ว thumb ก็มีปัญหาใช่ปะถ้าจะครบสมบูรณ์แบบจริงๆ มันต้องมีตัวมาดึง thumb ร่วมด้วยให้มัน extend แต่ส่วนใหญ่เราก็ต้องเราก็ชอบทำเป็นแค่ dorsal cock up splint ซึ่งอย่างที่บอกการทำเป็นแค่ static splint จริงๆ มันก็ serve มันก็ serve purpose เรา แต่สิ่งที่ไม่ได้ก็คือไม่ค่อยได้train ไอ้ตัว muscle ที่ weak สมมุติมันยังพอมี power อยู่สักหนึ่งสักสอง การที่เราใส่เป็น dynamic คนไข้ก็ยังสามารถที่จะทำ active wrist extension กับ splint ร่วมกันไปด้วยได้และแนวโน้มปัจจุบัน wrist ไอตัว radial nerve injury ก็คือถ้าเป็นไปได้คือดีไซน์ จะเห็นว่า splint เนี่ย forearm base มันไม่ได้ยาวมา cover wrist นะ มันจะปล่อย wrist ให้ขึ้นลงตาม dynamic เหมือนกัน แล้วเราเคยทำอันนึงเนี่ย set tension ให้มันพอดี ให้มัน extend wrist extend finger แล้วคนไข้ยังกำนิ้วโอ้ปวดหัวกว่าจะเสร็จอันนึง หลังๆก็ไม่เอาละไม่เอาก็ได้ทำเหมือนเดิมคือใส่ forearm base cover มาถึง wrist แล้วเอา dynamic มาแค่ดึงตัว finger ให้มัน extension จะตั้ง tension ง่ายกว่าเยอะ พยายามทำอันนึงเพราะยังไงหลังๆเขาก็ recommend ว่าควรจะทำแบบเนี้ย เพื่อคนไข้จะได้ฝึก wrist extension ขณะสวม splint ได้ด้วย แต่ทำยากการ set tension ให้เหมาะสมเนี่ยให้มันพอดีเนี่ยลำบากพอสมควร คนไข้ไม่ชอบ มีบางคนนะ prefer นะบอกอยากทำ dynamic แต่เป็นส่วนน้อยเพราะใส่ไปแล้วมันเทอะทะอย่างที่บอก แต่ถามว่ามันก็ใช้งานได้นะ เพียงแต่ว่ามันก็เทอะทะพอสมควรถ้าทำเป็น dynamic splint นี้ median กับ ulnar ก็คงต้องบล็อกไม่ให้มันมี hyperextension ของทุกนิ้วใช่ปะเพราะพวกนี้มันจะเกิด claw deformity ของทุกนิ้วงั้นเราก็ต้องบล็อก เอ็ม ซี พี ไม่ให้มัน hyperextension โดยจัดให้อยู่ในท่า เอ็ม ซี พี flexion ห้าสิบถึงหกสิบ องศา ก็แล้วแต่อยากจะทำเป็น dynamic หรือจะทำเป็นแค่ static splint ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็มักจะทำเป็น static splint มากกว่า เพราะมันง่ายทำแป๊บเดียวเสร็จแต่ทำไอ้เนี่ยยากกว่าตั้งเยอะ set tension ก็ลำบากให้คนไข้ active extension ได้ flexion ได้ full เนี่ย ก็ลำบากในการขดลวดให้มันเหมาะสม Fracture บางทีก็จะมีส่งมานะ บอกว่ามาใส่ fracture splint ใช่ไหมก็จะมีมาประปราย มีช่วงหนึ่งชอบส่งมามากเลยเวลามี metacarpal fracture ให้เรามาใส่ fracture brace ถ้ามันเป็น fracture อยู่ตรงบริเวณเอ่อ shaft shaft ของตัว metacarpal เราก็ใส่แค่ cover metacarpal bone ก็ไม่ต้องคุม M C P joint free M C P joint ได้ แต่ถ้ามันสูงขึ้นมาเป็น metacarpal neck metacarpal head พวกนี้ก็ต้อง cover M C P joint แล้วก็จัดให้ M C P joint อยู่ในท่า flexion มากที่สุด นั้นพวกนี้ก็ แล้วแต่แล้วแต่ surgeon อะว่าอยากใส่พวก fracture brace หรือเปล่า มีส่งมาเราก็ทำได้ นี่กรณีที่เป็น stiff hand ก็อย่างที่บอกขึ้นอยู่กับ stage ของ stiff ใช่ป่ะถ้ามันยังเป็นช่วงระยะแรก ติดเพราะเจ็บเพราะอักเสบ ส่วนใหญ่พวกนี้ก็ใส่เป็น static แล้วก็ serial ไปตามเคลื่อนการเคลื่อนไหวที่มันดีขึ้น เป็นช่วง proliferative stage ก็ตอนนี้มันก็ยังเป็น soft end feel มันยังไม่ติดแข็ง ส่วนใหญ่ก็ใช้ dynamic splint ก็ได้ผล เพราะมันยังไม่ติดแข็งมาก ใช้ dynamic splint ยังแรงดึงยังเพียงพอที่จะแก้ได้ แต่ถ้าเป็นพวก chronic stiff hand พวกนี้ hard end feel แล้ว แล้วมันก็จำเป็นต้องอาศัย splint ที่ effective พอสมควรนั้นก็อาจจะเป็น serial static สำหรับบางจอยคือตัว M first first web space ไม่มีตัวช่วยอื่น แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะทำ static progressive splint แล้วถ้ามันเป็น chronic stiff hand ตามรูปนี้ก็ถือเป็นสรณะเนาะว่าจะเลือก static อะไรก็เอ้ย splint ชนิดไหนก็ขึ้นอยู่กับระยะ healing stage ของตัว soft tissue งั้น static progressive ก็ใส่ได้ตั้งแต่ช่วง proliferative ถึงช่วง chronic dynamic ก็จะดีเฉพาะในช่วง proliferative phase นี้เวลาเราต้องการสมมุติคนไข้มี M C P เอ่อ flexion ได้ไม่สุด เราก็สามารถที่จะดีไซน์เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้หรือเป็นแบบนี้ถ้าทำแบบไหนดีอะใช่ป่ะทั้งสามแบบนี้มีวัตถุประสงค์เหมือนกันคือ ดึงเพื่อ increase M C P flexion แต่เราจะเลือกแบบไหนดี include wrist หรือไม่ include wrist อันนี้ก็ตอบไม่ยากขึ้นอยู่กับว่ามันการ contracture มันเป็น periarticular เท่านั้น หรือมันเป็นเรื่องของ extrinsic contracture เราต้องการ position ตัว wrist หรือเปล่า เพื่อทำให้แรงดึงมันไปยืดได้เต็มที่ไม่มีปัญหาการหย่อนของ wrist ในขณะที่เราส่งแรงดึงไปที่ M C P joint เราก็ต้อง stabilize wrist เอาไว้ กับอีกอันนึงคือมันขึ้นกับมุมติดอะบางทีเราก็ไม่ได้อยาก cover wrist นะ แต่เราไม่สามารถที่จะตั้งแรงดึงอย่างที่บอกอะแรงดึงต้องตั้งฉากกับไอ้นิ้วตรงนี้ไอ้ตัว middle phalanx ที่เราดึง แล้วบางทีถ้าถ้าแนวแรงดึงมันสั้นอยู่แค่นี้ทำเป็น hand brace มันทำไม่ได้ มันตั้งแรงดึงไม่ได้แรงดึงไม่ effective เราก็ต้องต่อยาวออกมาเพื่อให้แรงดึงมันอยู่ใน เหมือนอย่างนี้เห็นว่าเขาต่อกระโดงขึ้นมาเนี่ยมีเสาขึ้นมาเพราะอะไร เพราะถ้าไม่มีเสาแล้วเราดึงรากไปอย่างเงี้ย แนวแรงดึงมันจะไม่เป็น เก้าสิบ องศา เราต้องจัดแนวแรงดึงให้มันเป็นมุมฉากเราก็ต้องต่อไอ้ตัวนี้ขึ้นมา สิ่งที่เราเจอปัญหาแรกๆ สมัยก่อนเราไม่ชอบไอ้ splint อันนี้เพราะอะไรป่ะ ใส่แทนที่มันจะดึง เอ็ม ซี พี joint ลงมา มันกลายเป็นมันดึง splint เลื่อนไปชนกับ M ไอตัว finger แล้วคนไข้ก็เจ็บ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพยายามล็อก wrist ดีๆ แล้วก็ต้อง fit ตัว forearm base ดีๆ ไม่ให้มันเลื่อน นั้นก็เป็นความลำบากแล้วคนไข้ก็ต้องพยายามใส่หรือพยายามบอกเรานิดนึงว่าปัญหามันอยู่ตรงไหน แล้วร่วมกันปรับแก้เพื่อทำให้เราว่าเทียบไปเทียบมานะ ไอ้อันเนี้ยมันเป็นแรงดันกับแนวแรงดึงเนี่ยมันไม่ตั้งฉากกับตัว segment ที่เราต้องการดัด อันเนี้ยจะไม่ค่อยจริงๆ ถ้าดูตามหลักการ อันเนี้ยไม่ควรจะสบายเหมือนอันนี้ อันนี้เราปรับแรงดึงให้มันตั้งฉากกับ segment ที่เราจะขยับขยับเคลื่อนไหวได้นั้นอันนี้น่าจะดีกว่าในแง่ของ comfortable กับ effectiveness งั้นถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะใส่แบบนี้ แต่อันนี้มันง่าย คนไข้พึงพอใจมากกว่า เพราะมันดูเทอะทะน้อยกว่า มัน cover อยู่เฉพาะ เอ็ม ซี พี แต่นี้อย่างที่บอกถ้ามันเป็นเรื่องของ extrinsic อันนี้ก็ไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ cover ยาวไปจนถึง wrist อันนี้ก็เป็น simple splint เหมือนกัน ใช้ปะทำแบบเหมือนเจาะรู splint สองชิ้นอะแล้วก็ร้อยหนังยาง ให้มันมามีผลดึงตัว เอ็ม ซี พี joint